ทำท่าย่อสลับข้างๆน่าจะน่ารักดีนะ ใช่ อันนี้เป็นหมา ก็คือจะเป็นแงะแล้วก็ อย่างนี้ปะ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เราใช้ปากกาแล้วเนี่ยอ๋อ เนี่ยแล้วก็เป็น เหมือนไอ้นี่แหละ โอ้ยทำไมตูดมี3อัน <laughs> แล้วก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็จุ จุ จุ หรือว่านี่มันคือ มีม ออมนี่แม่ <laughs> กำลังจะพูดเลย พิมพ์มาแล้ว บ้าบอ ทำไมมีมนี้มันถึงแบบมาไกลขนาดนี้วะไม่เข้าใจจริงๆแบบ ถึง ตุตูตุตูตุตูตุตุงจะ ติ้ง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  บ้าบอ <laughs> ตลก แล้วก็วาดอะไรเล็กๆด้วยนะไม่วาดใหญ่ ทึมเนี่ย ตื้อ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 ถึงเจาะ ตื้อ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 ถึงเจาะ <laughs> โอ้ยสมอง ไปหมดละ เฮ้ยเนี่ยแหละนะในหัวเรามันมีอะไรแบบเนี้ย ต้องเอามันออก เอามันออกไป ออกไป เนี่ยเราก็สลับแบบว่า คุณจะเป็นมังเขียวตัวไหน ตุรุรุรุตุรุรุตุรุรุตึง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  ว้าฮ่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 า โอ้ so long gay browser Thank you so much for playing my game.
ตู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 ทุงจะ ดูซะ ทุงทุงทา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 ง ทุงทาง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  นี่แหละ <laughs> ประสบการณ์การเหมือนวาดบนกระดาษแล้วมาฟลิปอะ ทุงจะ ตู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 ทุงจะ พอพอพอเที่ยงคืนแล้วทุกคน เที่ยงคืนแล้วจ้า ใครมีเรียนก็ไปนอนนะใครมีสอบก็ไปนอน ใครมีภารกิจก็ไปทำให้เรียบร้อยไม่อย่างนั้น มังเขียวจะไปหาคุณที่ ปลายเตียง ไปยืนเขียวๆอยู่อย่างนั้น